ตอนนี้เวลา 3:24 น.นะครับ เราอยู่กันที่ตึกสภาคริสตจักรนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน
เราต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงก่อนนะฮะก่อนที่เราจะไปดูแลมวลสมาชิกของเรา
เครื่องที่เราให้เนี่ยนะครับเราเลือกเครื่องที่ดีที่สุด
ตอนนี้เวลา 3:24 น.นะครับเตรียมตัวออกเดินทางนะครับวันนี้เราเตรียมตัวที่จะเดินทางไปกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ 6:27 น.กำลังจะเข้าแก่งคอยนะครับมาด้วยกันทั้งหมด 8 ท่านนะครับเราจะไปอบรมเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพและรับเครื่องวัดความดันกลับมาเพื่อมาดูแลพี่น้องสมาชิกที่โบสถ์เราจะไปที่ตึกสภาอยู่ที่สะพานหัวช้างแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะเจอใครบ้างในงานนี้ ตอนนี้ 9:20 นะครับตึกสภานี่อยู่ข้างหน้านี้เองแต่ว่ารถติดมากเลยยิ่งเรามาถึงตามเวลานะแต่ว่ารถมันติด ก็รอต่อไปแล้วนะครับ
จอดตรงรถตู้เลยน่าจะว่างอยู่คันหนึ่ง
เราอยู่กันที่ตึกสภาคริสตจักรนะครับตรงสะพานหัวช้างนี่เองวันนี้เรามีภารกิจนะครับในการที่จะมาอบรมเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรแล้วมีอุปกรณ์หรือเครื่องมืออะไรเพื่อจะกลับไปใช้ในคริสตจักรของเราเราจะไปดูกันนะครับรับรองว่าวันนี้เป็นพระพรกับคริสตจักรแน่นอนเราไปดูบรรยากาศการประชุมการแนะนำเรื่องสุขภาพรวมถึงการแนะนำการใช้อุปกรณ์ดูแลสุขภาพในวันนี้ด้วยกันไปติดตามดูกันเลยเมื่อมาถึงเราก็เริ่มต้นด้วยการลงทะเบียนและเข้าอบรมเพื่อฟังการบรรยายเกี่ยวกับภารกิจการประกาศของสภาคริสตจักรและได้รับมอบเครื่องวัดความดันเพื่อนำกลับไปทำภารกิจต่อไป ฟังการบรรยายและการสาธิตการใช้เครื่องวัดความดันนอกจากนี้เรายังมีโอกาสได้สัมภาษณ์คณะผู้บริหารและผู้รับใช้พระเจ้าเดี๋ยวเราไปชมกัน
สิ่งแรกก็คือความห่วงใย ในสุขภาพของพี่น้อง สมาชิกคริสตจักรในชนบทห่างไกล ซึ่งไม่ค่อยจะได้รับการดูแลสุขภาพเท่าที่ควร เราถือว่าเป็นภาระใจของพวกเราทุกคน ที่จะต้องหยิบยื่น สิ่งนี้ให้กับพี่น้องเราในขณะที่เรามีบริบูรณ์ทุกอย่างในสภาคริสตจักรโดยเฉพาะยิ่งในโรงพยาบาลของเราที่มีความสามารถที่จะเอื้อสิ่งเหล่านี้ให้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำไปสู่การปฏิบัติจึงขอความร่วมมือกับทุกคนครับโดยเฉพาะผู้นำคริสตจักรที่จะเรียนรู้แล้วก็จะให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้เครื่องที่เราให้เนี่ยนะครับเราเลือกเครื่องที่ดีที่สุดที่มีอยู่ในประเทศไทย ซึ่งไม่ใช่จะวัดความดันอย่างเดียวแต่ที่สำคัญคือมันจะวัดสัญญาณบอกถึงการมีสโตรกนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนั่นต้องขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะโรงพยาบาลของเราครับและศิษยาบาลทั้งหลายทุกคนขอพระเจ้าได้เสริมกำลังพวกเราให้ทำภารกิจนี้สำเร็จครับขอบพระคุณมากครับ
คณะผู้บริหารสภาคริสตจักรในประเทศไทยนะครับได้จัดโครงการดูแลสุขภาพของผู้รับใช้พระเจ้า แล้วก็ มวลสมาชิกทุกคนด้วยทุกๆคริสตจักรในสภาคริสตจักรโดยได้เชิญคุณหมอจากโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนมาบรรยายเรื่องเกี่ยวกับความดันโลหิต สภาคริสตจักรก็จัดเครื่องวัดความดันแจกให้กับผู้รับใช้พระเจ้าทุกคน แล้วก็ทุกคริสตจักรหมวดคริสเตียนสารธรรมทั้งสภาคริสตจักรเพื่อว่าเครื่องวัดความดันดังกล่าวเนี่ยจะได้นำไปตรวจวัดให้กับพี่น้องสมาชิกทุกๆคริสตจักรนะเพื่อเป็นการป้องกันนะดูแลรักษาตนเอง เพื่อไม่ให้เกิดโรคร้ายโดยเรายังไม่ทันตั้งตัว หวังว่าการจัดอบรมวันนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะจากศิษยาภิบาลผู้รับใช้พระเจ้าจากคริสตจักรภาคต่างๆนะครับมาร่วมในการประชุมในการรับความรู้ด้วยกันวันนี้นะครับก็ขอพระเจ้าได้เมตตาอวยพรให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกคริสตจักรและมวลสมาชิกทุกๆคริสตจักรของสภาคริสตจักรในประเทศไทยได้รับการดูแลได้รับการปกป้องและคุ้มครองจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อว่าชีวิตของเราจะยืนอยู่เพื่อปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าต่อไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน โดยเฉพาะเพื่อนผู้รับใช้ทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สำนักงานสภาคริสตจักรมางานอบรมให้ความรู้เรื่องเครื่องวัดความดัน แล้วก็จะมอบเครื่องวัดความดันให้กับพี่น้องผู้นำคริสตจักรภาคที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลผู้รับใช้เราแล้วก็พี่น้องทุกคนต้องดูแลสุขภาพพระเจ้าให้เราดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเราขอพระเจ้าอวยพรครับ
ก็ดีใจครับที่ได้มาที่นี่ในวันนี้มาในพันธกิจนี้แล้วเนี่ยก็จะเอาสิ่งนี้ไปใช้นอกจากตัวเองแล้วก็ยังที่สมาชิกทุกคนนะฮะที่เราต้องดูแลพวกเขาก็ถือว่าเป็นโอกาสดีและเป็นพระพรของพระเจ้าขอบคุณคณะผู้บริหารสภาคริสตจักรนะฮะที่มีนโยบายแบบนี้ทำให้พวกเราได้ดูแลตัวเองเราต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงก่อนนะฮะก่อนที่เราจะไปดูแลมวลสมาชิกของเรานะครับครับผมพระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีครับผมชื่อวสันต์มกตานะครับ วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาเรื่องของความดันโลหิตนะครับเรื่องของการดูแลสุขภาพก็ดีใจครับวันนี้ได้รับความรู้มากมายครับแล้วก็เป็นพระพรอย่างมากนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับที่เราจะรักษาสุขภาพนะครับที่จะเป็นพระวิหารที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับ
เป็นเครื่องที่ดีแล้วก็ดูมีประโยชน์กับการที่เราจะตรวจสอบสุขภาพของเราในทุกๆวันนะครับฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเอง
ได้ความรู้แล้วก็ได้รับพระพรนะครับเราได้เครื่อง วัดความดันที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องให้พี่น้องในคริสตจักรเนี่ยวัดความดันแล้วก็ช่วยเหลือในการประกาศนะครับขอบคุณพระเจ้าครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการอบรมในวันนี้นะครับ การใช้เครื่องวัดความดัน แล้วก็การให้ความรู้ในเรื่องสุขภาพ รวมถึงการรู้จักป้องกันหรือดูแลตัวเองนะครับ จากความเจ็บป่วย ฝากทุกคนดูแลตัวเอง จากนี้เราก็จะเดินทางกลับนะครับ และนำเครื่องที่ได้รับจากสภาคริสตจักรนะครับ ไปช่วยเหลือไปดูแลพี่น้องของเราขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากติดตามกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจและไม่พลาดในการรับข้อมูลข่าวสารในการทำภารกิจต่อไป ที่จบแล้วนะครับกับบาทหลวงไรเดอร์นะครับใน EP นี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับผม สวัสดีครับ